สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับน้ำผึ้งครับผมเจอรี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ คุณหมอครับผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับคือช่วงนี้ผมสังเกตครับว่าลูกผมไปโรงเรียนแล้วมีเพื่อนๆเป็นตาแดงกันหลายคนก็เลยอยากจะปรึกษาว่าวิธีที่จะป้องกันอาการตาแดงนี้จะต้องทำยังไงบ้างครับ
ช่วงนี้นะครับเป็นฤดูฝนเนาะตอนนี้จะเจอเรื่องโรคตาแดงได้บ่อยนะครับส่วนใหญ่โรคตาแดงที่ระบาดช่วงหน้าฝนก็จะเป็นเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับก็จะระบาดติดต่อกันได้ง่ายนะครับส่วนใหญ่คนที่เป็นตาแดงนะครับอาจจะเอามือไปสัมผัสที่ดวงตาของตัวเองนะครับอาจจะเป็นแล้วมือตัวเนี้อาจจะไปสัมผัสสิ่งต่างๆนะครับเช่นประตูหรือผ้าอะไรต่างๆอาการตาแดงนะครับถ้าเกิดมีอาการเยื่อตาขาวแดงนะครับมี
ครับ
ขี้ตาแดงมากนะครับหรือมีขี้ตาข้นเขียวขึ้นนะครับหรือการตาพร่ามัวอาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วยนะครับอาการตาแดงที่เกิดเชื้อไวรัสก็มักจะหายเองได้ภายใน 1-2 สัปดาห์ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะครับแต่ถ้ามีอาการรุนแรงนะครับเช่นมีอาการตาแดงมากหรือมีขี้ตาข้นที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียก็ต้องไปพบจักษุแพทย์เพื่อให้ยาฆ่าเชื้อนะครับส่วนการป้องกันง่ายๆนะครับอันดับแรกก็คือพยายามล้างมือบ่อยๆเพื่อไม่ให้เชื้อมันมีการแพร่ระบาดนะครับพยายามอย่าใช้สิ่งของร่วมกันนะครับโดยเฉพาะพวกผ้าเช็ดหน้านะครับหรือที่นอนเนี่ยอาจจะต้องมีการซักบ่อยๆนะครับอันนี้หมอมีแนะนำก็คืออาจจะมีการสวมแว่นพวกแว่นกันแดดกันลมนะครับก็ทำให้เตือนตัวเองว่าอย่าเอามือไปสัมผัสโดนรอบๆดวงตานะครับแต่ทางแว่นกันแดดก็ทำให้สบายตาด้วยไม่ให้แสงมาจ้าเกินไปสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครที่ใส่คอนแทคเลนส์ก็อาจจะต้องงดพวกนี้ไว้ก่อนเพื่อลดไม่ให้มีการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ
น้องวินเนี่ยนะจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยรู้เปล่า
โอ้โหแน่นอนเลยครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับที่ให้คำแนะนำดีๆครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณหมอค่ะ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ